ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความลี้ลับ และเสียงกระซิบจากความมืด หากคุณชื่นชอบเรื่องเล่าจากประสบการณ์จริง เรื่องราวลี้ลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้ หรือเสียงกระซิบจากดินแดนที่มองไม่เห็น ที่นี่คือที่ของคุณ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทางบ้าน เรื่องราวที่หยิบยกกลับมาเล่าให้ฟังในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า ใต้ร่มกล้วย ตานีไม่หลับ ตำบลบ้านกลาง อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เต้ย เด็กหนุ่มวัย สิบเก้า ปี เพิ่งลาออกจากโรงงาน นัท เพื่อนซี้ข้างบ้าน รู้เรื่องไสยศาสตร์พื้นบ้านเป็นอย่างดี ยายชม หญิงชรา เจ้าของบ้านปลายสวน เรื่องนี้เริ่มต้นเมื่อ เต้ย ต้องกลับมาอยู่บ้านเกิดที่พัทลุง หลังจากลาออกที่โรงงานที่ชลบุรี เขาเคยได้ยินเรื่องเล่าขานของชาวบ้านว่า อย่าเดินลัดใต้ต้นกล้วยตานีท้ายสวน ยิ่งตอนกลางคืน มันไม่ใช่ที่ของคน แต่เต้ยหัวเราะใส่ เขาไม่เคยกลัวอะไรแบบนี้ และบอกกับนัทว่า ถ้าผีมีจริง กูกินกล้วยเป็นลูกๆได้เลย คืนวันหนึ่ง เต้ยออกไปจับปลากับนัทในลำคลองท้ายหมู่บ้าน เดินผ่านสวนกล้วยร้างที่ไม่มีใครกล้าเข้า ท่ามกลางเสียงจักจั่นและแสงจันทร์สลัวสลัว เต้ยหันไปเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ใต้ต้นกล้วย เขานึกว่าเป็นยายชมที่บ้านอยู่ไม่ไกลมาก เลยตะโกนทัก แต่เงานั้นไม่ขยับ นัทเห็นว่าไม่ควรเล่นด้วย เขาดึงเต้ยให้รีบเดินต่อ แต่เต้ยกลับหัวเราะและพูดว่า นางตานีอะไร จะหิ้วกูไปกินหรือ ไม่นานหลังจากกลับถึงบ้าน เต้ยเริ่มฝันถึงผู้หญิงชุดไทยในแต่ละคืน ทุกครั้งเธอจะยืนอยู่ใต้ต้นกล้วย บางคืนยิ้มให้ แต่บางคืนเหมือนกำลังร้องไห้ คืนที่สาม เต้ยเริ่มเป็นไข้ ตัวร้อนจัดพูดละเมอถึงแม่หญิงอยู่ตลอดเวลา ยายชมจึงเรียกหมอเสน่ห์แถวบ้านมาดู หมอเพ่งแล้วบอกว่าเขาไปพูดอะไรลบหลู่เอาไว้ คืนวันพระซะด้วย ผูกวิญญาณไว้เรียบร้อยแล้ว นัทไม่เชื่อ แต่เต้ยกลับเริ่มไม่เป็นตัวของตัวเอง เขาเอากล้วยจากใต้ต้นตานีมากินทุกวัน บางลูกมีคราบเลือด บางลูกมีขนมด แต่เต้ยกินโดยไม่รู้สึกอะไร นัทจึงพาไปหายายชม ซึ่งเล่าว่าเมื่อตอนยังสาว เธอเคยมีเพื่อนชื่อเนียน เป็นสาวใช้ที่ตั้งครรภ์ไม่มีพ่อเด็ก ถูกคนในหมู่บ้านรังเกียจ สุดท้ายถูกซ้อมจนตายใต้ต้นตานี แล้วศพถูกฝังไว้โดยไม่ได้ทำพิธี ตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านเล่าว่าเห็นผู้หญิงชุดไทยยืนอยู่ใต้ต้นกล้วย เฝ้ามองใครต่อใครที่เดินผ่านเข้ามา โดยเฉพาะผู้ชายปากกล้า ที่จะถูกผูกดวงจิตเอาไว้ด้วยแรงอาฆาต คืนนั้นเต้ยเริ่มพูดคนเดียว เนียนรักเต้ย เต้ยจะอยู่กับเนียน นัดตกใจมาก รีบพาไปหาพระอาจารย์ที่วัดใกล้ๆ พระท่านแผ่เมตตาและทำพิธีถอน แต่ตอนที่เริ่มสวด เต้ยร้องออกมาเป็นเสียงผู้หญิงว่า เขาบอกว่าจะอยู่กับฉัน อย่าพากเขาไป จู่ๆไฟในศาลาก็ดับลง ลมเย็นพัดแรงจนเทียนดับ พระต้องหยุดสวด ท่านบอกว่าผีตานีดื้อที่สุดเพราะมันผูกด้วยความรัก ไม่ใช่แค่อาฆาต ในที่สุดพระแนะนำให้พาเต้ยกลับไปที่ต้นกล้วย ให้จุดธูปขอขมาพร้อมขุดหลุมฝังของเล่น และพวงมาลัยที่ปลดปล่อยดวงวิญญาณ เต้ยทำตาม โดยมีนัดยืนอยู่ข้างๆ ขณะวางของลงหลุม เสียงผู้หญิงเบาๆกระซิบใกล้หูว่า อย่ากลับไปนะ อยู่ด้วยกันที่นี่แหละ หลังจากวันนั้นเต้ยหายดี แต่ก็ไม่พูดถึงเนียนอีกเลย เขาย้ายไปทำงานที่ต่างจังหวัด ไม่กลับมาบ้านเกิดเลยเป็นเวลาสองปี แต่จู่ๆ เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เต้ยกลับมาอย่างเงียบ แล้วหายตัวไปในคืนวันพระ ไม่มีใครเจอเต้ยอีกเลย มีเพียงโทรศัพท์วางไว้บนแคร่ใต้ต้นกล้วยตานี เปิดแอปอัดเสียงเอาไว้อัตโนมัติ มีเสียงผู้หญิงกระซิบเบาๆว่า ขอบคุณที่กลับมา เต้ยของเนียน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดค่ะ ถ้าหากชอบเรื่องนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือน เมื่อมีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามานะคะ